สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพามาเอาปุ๋ยหมักใส่หอมเนาะหอมหอมมันติดแล้วนี่
หอมที่ปลูกเมื่อนั่นละ
แม่นเขาปลูกแล้วมันติดแล้วเขาก็ทำการ
นี่ดิ
เอา ลีขี้ตามันออกแล้วก็ เอาปุ๋ยหมักใส่เนาะ
ลิขีตาอ่ะเข้าใจอีกสักนิดคือคือลิใบแก่ออกนะ
ลีใบแก่ออกนี่
ลิใบแก่ออกเพื่อให้เขาแตกไหม
แต่งสวยให้มัน แต่งสวยมันเพราะว่าถ้าเฮาบ่ลีนี่มันมันนานขึ้นพี่น้องเพราะว่าหอมหน้าร้อนมันขึ้นยากเด้อ
มา อืม
มันคือหอมหน้าหนาวเนาะ เราก็ต้องแต่งสวยมันก่อนนี่ นี่ก็คือทำการแต่งสวยมันเนาะ
อ่ากำลังติดเนาะพี่น้องเนาะ กำลังตั้งตัวส่วนส่วนนี้อาจจะน้อยก็คงจะได้ลิขึ้น
มันติดแล้ว
บักเหลี่ยม
ติดแล้วเขากับปุ๋ยหมักใส่มัน
ใส่ปุ๋ยเลยพี่น้อง
ใส่ปุ๋ยหมักจากมูลวัวเฮานี่ละ
ปุ๋ยหมักขี้งวดตัวนี้เป็นปุ๋ยหมักตัวเก่าเลยพี่น้อง
ตัวไม้
ฮะ
ตัวไม้
คือสีจืดแท้ โอ้มันแห้ง
อืม
เป็นปุ๋ยหมักที่ตากแห้งเรียบร้อย
เนี่ย ตัวไม้
ใส่เลยมันปุ๋ยหมัก
เพราะว่ามันติดแล้วเขาก็ใส่ปุ๋ยหมักเข้า
เสนอให้เบิ้งทุกๆขั้นตอนเนาะสำหรับการปลูกหอมแบงทุกๆคลิปนะครับที่หลายท่านถามเข้ามาปลูกจะไหนจังสิได้
มันหนาห้อนมันมันอยากอันนั้นตัว
<coughs> จังสิได้งามคือของยายแก้วท่านอ่ะกับเทคนิคกับ
เขาก็เบิ่งว่ามันมันบ่งามเขาก็ใส่อีกเนาะ
อ่ะเทคนิคไม่เท่านี้ละก็คือนักค่อนข้างจะนักปุ๋ยในจักหน่อยนักปุ๋ยนักปุ๋ยขี้งัว
นักฝุ่น นักปุ๋ยหมักเขานี่ล่ะปุ๋ยหมักขี้งัวเขานี่ล่ะ
อืม
มันบ่งามมันเหลือง
คือพยายาม พยายามปรุงดินให้มันล้วนซุยได้ดีนะ
แล้วก็ หดน้ำให้สม่ำเสมอเช้าแลง
เพราะว่า
บ่แม่นหดแต่ยามมื้อเช้าเด้พี่น้องหน้าร้อนนี่มันคือ น้ำบ่เพียงพอมัน
พยายามเฮ็ดให้ดินล้วนซุยที่สุดเพราะว่าหากหอมมันจะเดินได้ดี
ยามนั้นเฮาจังอันพวนให้มันติดให้มันอันนั้นซะก่อน
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่หดไปพร้อมกันนะพ่อเจ้าแก้ว ส่วนมันอ่อนจะพึ่งเนาะ
ก็ได้ บ่เดี๋ยวท่านจะอยากหดช่วงนี้เพราะว่ามันยังน้อยอยู่
อืมมันจะไปกระทบกระเทือนหากเขา
มันอันนั้น มันบ่กระทบกระเทือนแล้วมันสิเหลือง
กะหาละมันกระทบกระเทือนหาก
มันเบี้ยอ่อนมันอยากเหลืองเด้พี่น้องคันเฮาใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้มันใหญ่จักหน่อยก่อนนะ
นี่รุ่นนั้นบ่ใส่ได้ นั่นละรุ่น
น้ำมักเฮาใส่ได้แล้ว เพราะว่าใส่แล้วนี่เทื่อนี่ น้ำมักน้ำมักจากป่านี่ใส่แล้ว
นี่เกี่ยวมาตกแต่งต้นหอมมือนี่
หอมที่อันยายแก้วปลูกให้เบิ่งเมื่อนั้นละถ้าเบิ่งมันสิงามบ่ยายแก้วก็สิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะวิธี
มันสิคือตัวอยู่ในทอนบ่ที่
อ่าตอนนั้นมัน มันหนาหนาวเนาะแบบนี้มันหนาร้อนมัน
อ่าผักอีตูแตงงาออกยายแก้วสิไปใส่ฝุ่นขึ้นกัน กำลังงาม ตัดตัดดอกมันออกตัด
ตัดดอกหมากแก่มันออก
ตัดหมากแก้มมันออกแล้วปล่อยมันแตกไหมผักอีตูกันเลย
อืม เราจังบ่ได้ปลูกดู
อืมงามคือกัน
เราก็ หาวิธีเฮ็ดบ่ให้ได้ปลูกดูแหละเนาะเราก็ ใส่ประมาณนี้แหละพี่น้อง
เหลี่ยม
ใส่แบบนี้ล่ะ
ตัวนี้ลิขึ้นกันบนนี้กันเลย
คือกันนะ ที่ ลกออกมาปลูกเมื่อนั่นแหละ
นี่กำลัง เงยข้อเพราะว่าแพ้แวะพี่น้อง
อืมคนติดแล้ว มีหยาเขาก็ดึงออกวัชพืชมัน ดึงออกให้มัน ลิขีตามันพร้อม
อ่ะมาลุ้นกันพี่น้องนะครับหอมกระถางนี่หรือกระถางที่ปลูกใหม่นี่จะงามบ่ปลูกใส่แรงคักๆเลยเนาะ
เป็นอย่างจัง หน้าแดงก็
เฮ้ยสิเส้นท่อเข็มเนี่ยบ่เฮ้ยจังได
ว่า
เฮ้ยสิเส้นใหญ่จังสั่นบ่
มันขึ้นอยู่กับเฮาดูแลดอกมันบ่งามเฮาก็
อืม เราได้ลุ้นกันบ่เนี่ย
ปุ๋ยมักใส่ หดน้ำสม่ำเสมอหดเช้าหดแลง ไปหดแต่ยามมื้อเช้าบ่ได้แล้วมันหนาร้อนมัน มันอันบ่งามเด้น้ำบ่พอมัน มีแต่น้ำ ปุ๋ยมักบ่ใส่มันก็บ่งาม
อ๋ออันนี้คงจะเป็นเบี้ยกระจ้อนเนาะนี่เนาะแม่นบ่
นี่ขนาด
คะน้าบ่ก็นั่นคือกระจ้อน
อืม นี่ละ วิธีใส่ก็ได้
อ่ะ นี่ละใส่สิเลยห้อยห้อยห้อยตามเลยเพราะว่าหากเขาอยู่บ่ไกลต้นแล้วตอนนี้ สามารถห้อยได้แล้วก็รดน้ำตาม
บะตะปีกขึ้นเหยียบแต่หอมมึงเนี่ย ปีกเอ้ยปีกมึงอย่าอันขึ้นเหยียบหอมเลย
ลูกน้อง <coughs> กำลังดื้อ
ลูกน้องของสมิงดำ
เขาเอามาปล่อยคิดรู้ตนก็เลยเก็บมาเลี้ยงเอาบุญ เลี้ยงที่อยู่หอพักมันกลับมาเอามานำ เออเออเออใส่น้ำหดเจ้าบ้าน
นั่นก็ได้ดอก ไอ้ซื้อๆแล้วจะหดก็ได้ ได้จังนาทีละ
อ่ะแล้ว ก็ได้สี่หนึ่ง
คือสิเออไปใส่
ไปไปใส่ผักอีตูต่อบ่พี่น้องไป
หมอไปใส่หอมซุ้มบุญเด้ซุ้มก่อน
อ๋อบ่อีตูบ่ใส่บ่ เดี๋ยวต่อไปคลิปต่อไปเนาะอีตูเนาะ
ต่อไปจังใช้
อ่ะเมื่อวานก็ใส่มะเงาะไปแล้วพี่น้องมื้อนี้ใส่หอมบ่เนี่ย
เนี่ยหอมอันซุ้มปุก
นี่นะครับพี่น้องเฮ็ดจะได้มันจังสิงามจังซี่นะครับเอามาลุ้นกันเนาะว่าจะขึ้นบ่
เห็นว่าสวยแล้วนี่นี่เห็นไหมสวยแล้วนี่
นี่ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้ว
สวยแล้วนี่นี่ งามคือการเฮาใส่ใจดูแลเอาปุ๋ยหมักเฮาใส่ดูดู
ยังเหลี่ยมมึงจะออกกล้องบ่เหลี่ยม
กีตามันเฮากะลิให้มัน
เนี่ยอยู่ข้างๆนี่ก็มีมักพริกนี่นี่ขึ้นเองบ่
แมน นี่แหละเอาวิธีปลูกหอมแบ่งหน้าร้อนนะ ทำไงจะให้สวยใส่ปุ๋ยหมักเยอะๆแต่บ่แม่นว่าเยอะจนเกินไปเนาะเฮาก็เบิ่งคันมันบ่งาม
มันจะขึ้นจังซี่พี่น้องนี่นี่นี่
เอามันต้องรอจังหวะพร้อมเด้พี่น้อง
แต่ว่าจะลงหัวแล้วตัวนี้ใหญ่เต็มที่แล้ว
อันนั้นมันแตกหน้าหนาว
อืมตั้งแต่หน้าหนาวพุ่นตัวนี้ลงหัวแล้วก็นะครับ
ลงก็หดน้ำไว้กินต่อไป
เมื่อมันก่อยแล้วเขาก็สามารถเอาหัวไปเฮ็ดแนวได้คือเก่า
แม่น
นี่นี่กำลังงามเลยของยายแก้วงอนนั้นเป็นเส้นน้อยๆเนาะติดขี้ดินไอแลดเนี่ย
เห็นบ่นี่ แม่น ที่ยายแก้วแบ่งไปปลูก
ติดขี้ดินไอแลดอยู่ตอนนั้น
ยายแก้วแบ่งไปปลูกบ่มัน
อ่ะช่วงนี้ก็ทำการลิขีตาซะก่อนก่อนเขาจะใส่ปุ๋ย
เริ่ม จ้ะ
ลิขีตาหรือลิใบแก้ออกใบแก้ใบเหี่ยวใบกาบทั้งนอกอะนะ
รีใบ ใบล่าง ใบล่างรีใบล่างมันนะ รีลอกลงเด้อพี่น้องบ่แม่นเด็ดเอาเด้
ลอกให้มัน
ลอกให้มันอัน
ปอกออกไปเลยนะ
เออให้มันอันแตกได้ไวมันสิเพ มันสิเพไว มันก็สิงามไวบัดนี้ ถ้าบ่ซอยมันน่ะ มันซ่า
อ่ะใส่ปุ๋ยเพ่น้องเบิ้งบัดโดนแล้ว อ่าหลังจากรีแล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่ตัวบัดนี่
มันก็งามแหละบัดนี้
นะ
น่ะเห็นบ่ปลูกจากดินเก่าได้นี่
อืม
ปลูกจากดินเก่าเนาะ
นี่ตรงนี้เออ
เริ่มงามเลยพี่น้องเห็นบ่นั่น เริ่มยาวพวนค่าแขนแล้ว
ตะกี้
แต่กินน้อยๆหนึ่ง
ตะกี้ น้อยๆพอดีแต่พ่นดินนี่แหละตะกี้
ตัวนี้คืออัน ปลูกก้อนตัวนั้นน้อยหนึ่งนะ
กำลังงามเลย
เอาสังเกตอันที่เป็นมันเป็นเหลืองๆนี่คืออัน เจ๊แก้วเอาน้ำมักใส่ เดี๋ยวมันก็เขียวมันกำลังปรับสภาพเพราะว่าเบี้ยมันยังอ่อนเนาะ
อ่ะวิธีดูแลหอมแบงหนาแรงบัด
นี่ละวิธีดูแลหอมแบ่งให้สวยเนาะ
อืม
หาแรงเฮาอ่ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมดูคลิปให้จบอย่าลืมดูโฆษณาให้จบด้วยนะคะ
บ่มีแนะนำอย่างตัวเดี๋ยวนี้มีแต่สุดท้ายอย่างเดียวตัวนี้
ขอบคุณค่ะ เอาก็แนะนำไปเลยดิก็ว่าใส่ปุ๋ยหมัก จากมูลวัว
เงยขึ้นแล้วอ่ะสุดท้ายนี้ <laughs> อ่ะเรียบร้อยสำหรับการดูแลหอมแบงของยายแก้ว
เอาบ่ไทยนะปกบ่